ไม่อาจรวบรวม เม็ดฝนบนฟ้า ลงในมหาสมุทรได้ทั้งหมด และก็ไม่อาจรวบรวม ความรู้สึกทั้งหมด ไว้ในบทเพลงเดียว ที่ได้ยิน ได้เห็น เป็นเพียง ระบำเม็ดฝน ซึ่งบางส่วนเสี้ยว เปรียบเสมือน บางฉาก บางช่วง ของชีวิต